สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต เป็นงานเขียนของอีแยม ท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ ทันบลัย ดอทคอม หรือจะดาวน์โหลดตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต ตอนที่ สี่สิบสอง จุดจบของคนหักหลัง ดอนนิโคลัสและดอนจัสตินเดินเข้ามาในคฤหาสน์หลังโตโออาด้วยสีหน้าที่บึ้งตึง ซึ่งต่างจากภรรยาของพวกเขาทั้งสองที่มีสีหน้าและอากัปกิริยาที่ปกติ จนพวกเขาอดที่จะค่อนขอดภรรยาตัวเองอยู่ในใจไม่ได้ มองน้องแบบนี้หมายความว่ายังไงคะพี่นิก นั่นน่ะสิ เราก็เลิกทำสายตาแบบนี้ใส่ฉันด้วยนะ จัสติน ก่อนที่ฉันจะจิ้มลูกตาคุณ น้องปล่อยลูกที่อยู่ในสภาพแบบนั้นไปได้ยังไง พี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ดอนนิโคลัสเอ่ยพูดอย่างหัวเสีย เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ นั่นน่ะสิ อย่างน้อยๆ เราก็น่าจะ แต่สิ่งที่พี่นิกกับจัสตินยื่นข้อเสนอให้กับลูก มันก็ทำให้ลูกหนักใจไม่น้อยแล้วนะคะ คิดจะทำอะไรก็นึกถึงจิตใจของลูกบ้างนะคะ ทั้งสองคน ทั้งสองคนถอนหายใจออกมา เมื่อถูกเมียรักของเขาทั้งสอง ดักทางเอาไว้ได้ทัน พวกเขาคงต้องยอมปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมันสินะ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ร่างของเจ้าแม่ที่ถูกเคลื่อนย้ายมายังดาดฟ้าของโรงพยาบาลที่มีเฮลิคอปเตอร์จอดรออยู่ ร่างที่นอนแน่นิ่ง ค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ เมื่อเปลือกตาของเธอกระทบเข้ากับแสงแดดที่สาดส่องลงมากระทบร่างของเธอ เธอมองไปบริเวณรอบๆ ก็ต้องสะดุ้งเข้ากับร่างของพ่อและแม่ทั้งสี่คนของเธอที่กำลังยืนมองเธออยู่ Dad Mom มาได้ยังไงคะ เจ้าแม่ มาดามเทียนาเดินตรูเข้าไปหาร่างของลูกสาวที่นอนมองเธออยู่บนเตียง แล้วนี่เธอมองเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่ตอนนี้กำลังจอดอยู่ข้างๆเธอ ก่อนที่จะหันมามองหน้าของพ่อและแม่ทั้งสี่ของเธอที่ยืนเรียงกันอยู่ Dad Mom พวกเราตัดสินใจกันแล้วว่าจะพาหนูไปรักษาตัวที่รัสเซีย ดอนนิโคลัสเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง สายตาของผู้เป็นพ่อนั้นบ่งบอกว่าเขาเอาจริงกับเรื่องนี้ ซึ่งมันก็ไม่ต่างจาก Dad จัสตินและ Mom คนสวยทั้งสองของเธอ Dad คะ Dad ปล่อยให้หนูได้ทำตามใจของตัวเองแล้วนะ เจ้าแม่ แต่ แต่ แต่หนูเป็นเพราะผู้ชายคนนั้นใช่ไหม ที่ทำให้หนูต้องลำบากใจในการเดินทางครั้งนี้ ครานี้เป็นดอนจัสตินที่เอ่ยถามบุตรสาวเพราะเขาทราบเรื่องราวทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบจากหัวหน้ากาดแล้วแต่เขาก็ยังอยากจะได้ยินคำตอบจากปากของลูกสาวตัวเองเท่านั้นเองใช่ค่ะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นแดดมีข้อเสนอดอนจัสตินพูดด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์เพราะเขาอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างระหว่างคนทั้งสองสักหน่อยซึ่งเขาและนิโคลัสได้ปรึกษาเรื่องนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเมียของพวกเขาทั้งสองคนยังไม่รู้เรื่องอะไรอะไรคะแดดเจ้าแม่มองผู้เป็นพ่อทั้งสองคนของเธอที่มีสีหน้าเจ้าเล่ห์จนเธอไม่อาจจะไว้วางใจได้ ถ้าหนูกลับไปรักษาตัวที่รัสเซียแล้วเข้าบริหารงานของแดดทั้งสองคนพร้อมกับขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งคนถัดไปถ้าหนูทำได้ถึงเวลานั้นหนูจะได้กลับมาประเทศไทยและกลับมาหาชายหนุ่มคนนั้นดอนนิโคลัสเอ่ยที่เขาอธิบายยาวเหยียดก็เพราะว่าเขาอยากจะให้ลูกสาวของเขาบริหารงานต่อจากเขา และพวกเขาจะคอยช่วยเหลือเธออยู่ห่างๆซึ่งกิจการของพวกเขาทั้งสองคนก็มากโขอยู่แล้วที่สำคัญเวลาอาจจะช่วยให้คนทั้งสองได้รู้ใจกันมากกว่านี้จัสติน นิโคลัส เมียของทั้งสองคนร้องออกมาเสียงหลงเมื่อได้ฟังข้อเสนอที่ผู้เป็นพ่อยื่นให้กับลูกสาวมันไม่มากไปหน่อยหรอคะมาดามเทียนาเอ่ยถามผู้เป็นสามีเธออยากจะบ้าตายกับข้อเสนอบ้าๆนี้เสียจริงนั่นน่ะสิคะกิจการของเราและของนิกมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะมาดามเคียร่าเอ่ยแย้งขึ้นมาบ้างเธอไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้เลยจริงๆว่าไงล่ะเจ้าแม่แดดให้เวลาหนูตัดสินใจแค่ในตอนนี้เท่านั้นได้ค่ะหนูจะทำตามข้อเสนอของแดดลูกเจ้าแม่ผู้เป็นแม่ทั้งสองคนไม่คิดเลยว่าลูกสาวของตัวเองจะบ้าจี้ตามผู้เป็นพ่อส่วนผู้เป็นพ่อทั้งสองคนนั้นก็ยกยิ้มมุมปากเมื่อลูกสาวของตนยอมทำตามข้อเสนอหนูไม่เป็นอะไรค่ะมัมหนูไหวเธอเห็นสายตาความเป็นห่วงของผู้เป็นแม่ส่งมายังเธอเธอไม่อยากให้ท่านคิดมากกับเรื่องนี้ถ้าหนูทำทุกอย่างสำเร็จตามข้อเสนอของแดดแล้วหวังว่าแดดทั้งสองคงจะไม่ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับหนูนะคะเพราะถ้าแดดผิดสัญญาบางทีปลาปิรันย่าที่หนูเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นที่สระหลังบ้านอาจจะหิวโซขึ้นมาก็ได้นะคะน้ำเสียงและสายตาที่เย็นยะเยือกแต่แอบแฝงไปด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ที่ไม่ต่างจากผู้เป็นพ่อ ทำให้คนที่ยื่นข้อเสนอไปให้หญิงสาวถึงกับเสียวสันหลังวูบร่างบางของเจ้าแม่นอนมองเพดานสีขาวอยู่ในห้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลเธอรู้สึกเบื่อหน่ายที่ตัวเองต้องมานอนนิ่งๆอยู่แบบนี้เธออยากจะหายเร็วๆเพื่อที่จะได้ไปทำในสิ่งที่ผู้เป็นพ่อทั้งสองเสนอให้แก่เธอในความคิดของเธอตอนนี้งานที่ท่านพ่อหยิบยื่นมาให้ถือว่าหนักพอสมควรและไหนที่เธอจะต้องขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าคนใหม่อีกแค่คิดเธอก็รู้สึกท้อแท้ แต่เธอจะท้อไม่ได้ รอหนูอีกหน่อยนะคะ ครั้งนี้หนูจะไม่ยอมปล่อยพี่ไปอีกแล้ว สองเดือนผ่านไป ตอนนี้เธอรักษาตัวจนหายเป็นปกติแล้ว หลังจากที่เธอรักษาตัวหายได้ไม่นาน เธอก็เข้าไปบริหารงานในบริษัทของพ่อ ซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใครเห็นด้วยที่เธอจะเข้าบริหารงาน เพราะหลายคนต่างก็คิดว่าเธอคงทำมันได้ไม่ดีพอ ผ่านจะพาให้บริษัทล่มจมเสียเปล่าๆ เธอก็เลยต้องพิสูจน์โดยการทำยอดขายภายในหนึ่งเดือนของกิจการทุกกิจการ จนมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากเดือนที่ผ่านมา จนเธอเป็นที่ยอมรับอย่างไม่มีข้อกังขาของผู้ถือหุ้นและพนักงานทุกๆคน ในเมื่อเรื่องงานบริหารผ่านไปด้วยดีแล้ว การขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งก็ถูกจัดขึ้น ข่าวที่เธอขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งแพร่กระจายไปทั่ว ในวันที่เธอขึ้นรับตำแหน่ง มีแขกเข้ามาร่วมงานอย่างมากมาย บางคนต่อหน้าก็เข้ามาแสดงความยินดี แต่ลับหลังก็ว่าร้ายใส่เธอ ดอนนิโคลัสกับดอนจัสติน คิดยังไงเนี่ย ถึงสละตำแหน่งให้กับเด็กผู้หญิงแบบนี้ นั่นนะสิ ตัวแค่นี้จะมาเป็นผู้นำได้ยังไง ฆ่าคนเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เด็กน้อยชัดๆ สิ้นเสียง เสียงมัจจุราชก็ดังขึ้นรัวๆ เจ้าแม่เดินควงมัจจุราชออกมา โดยที่มีกาดเดินตามหลังมาเป็นขบวน หลังจากที่เจ้าแม่เดินออกมาแล้ว ดอนนิโคลัสขึ้นไปบนเวที ก่อนที่จะหยิบไมค์ขึ้นมาจ่อปาก แล้วประกาศออกไป ด้วยผมยกทุกอย่างภายใต้การดูแลของผมและจัสติน ด้วยผมยกทุกอย่างภายใต้การดูแลของผมและจัสตินให้กับลูกสาวของพวกเราไปดูแลแล้ว จากวันนั้นถึงตอนนี้ความสามารถของเธอทุกคนต่างยอมรับ แต่ถ้ามีผู้ถือหุ้นและพนักงานในบริษัทของเรา ถ้าใครไม่ชอบใจหรือติดขัดตรงไหน ก็สามารถไปเคลียร์กับลูกสาวของพวกเราได้โดยตรงนะครับ แต่ผมจะไม่รับประกันความปลอดภัย ขอบคุณครับ เมื่อกล่าวจบ ดอนนิโคลัสก็เดินลงจากเวที ก่อนที่จะโอบเอวของเมียรัก แล้วเดินออกจากงานไป โดยที่มีคู่ของดอนจัสติน เดินตามไปติดๆ เมื่องานเลี้ยงจบลง คืนนี้นายหญิงจะพักที่ไหนครับ หัวหน้ากาดเอ่ยถาม ที่เขาต้องถามก็เพราะว่าตั้งแต่นายใหญ่ให้เจ้าแม่เข้ามาบริหารงาน เธอก็ได้ซื้อคอนโดหรูเอาไว้พัก เพราะมันใกล้กับบริษัทมากกว่าคฤหาสน์ คอนโดแล้วกัน เพราะพรุ่งนี้มีประชุมแต่เช้า คืนนี้ขอพักที่คอนโดดีกว่า ใกล้บริษัทดี ครับ ณ คอนโดหรู เจ้าแม่แบกร่างของตัวเองเข้ามาภายในห้องสุดหรูที่ตกแต่งด้วยโทนสีขาวดำตามสไตล์ของเธอ ก่อนที่เธอจะนั่งลงบนโซฟาอย่างเหนื่อยล้า เธอหยิบรีโมทขึ้นมากดเปิดแอร์และเปิดผ้าม่านออกเพื่อให้เห็นดวงดาวในยามค่ำคืนที่อยู่ด้านนอก ดวงดาวเล็กน้อยใหญ่ต่างแข่งกันส่องแสงสว่างในยามค่ำคืน หัวใจของเธอกลับเหี่ยวเฉาเมื่อคิดถึงใครอีกคนที่อยู่อีกซีกโลก สองเดือนแล้วที่เธอจากเขามาอยู่ที่นี่ เขาจะเป็นยังไงบ้าง ป่านนี้เขาจะทำอะไรอยู่ แล้วจะคิดถึงเธอบ้างไหม ยังเกลียดเธออยู่หรือเปล่า ความคิดถึงที่เธอมีให้กับเขา มันมากมายจนล้นพ้นใจ มันทำให้เธอยกโทรศัพท์ขึ้นมา กดโทรออก เธอรอสายไม่นาน ปลายสายก็กดรับ พร้อมกับน้ำเสียงที่ทุ้ม นุ่มนวล น่าชวนฟังเป็นที่สุด สวัสดีครับ ตะวันพูดครับ สวัสดีครับ จากไหนครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ถ้าไม่พูด ผมขออนุญาตวางสายนะครับ เสียงสายที่ตัดไปดังขึ้น โทรศัพท์เครื่องหรูยังคงแนบอยู่ที่ใบหู ปากเรียวสวย ยิ้มกว้าง เมื่อได้ยินเสียงของเขา คนที่เธอแสนจะคิดถึง แต่ไฉนน้ำตาสีใสถึงไหลออกมา หรือนี่สินะ ที่เขาเรียกว่า คิดถึงจนน้ำตาไหล เช้าวันถัดไป ณ ห้องประชุม เจ้าแม่นั่งเท้าคางกับโต๊ะกระจก ในห้องประชุมยังเบื่อหน่าย เธอมองชายสองคนที่กำลังถกเถียงเรื่องบางเรื่อง โดยที่พวกเขาทั้งสองไม่มองเห็นหัวประธานที่นั่งอยู่หัวโต๊ะอย่างเธอเลยสักนิด ผมไม่เห็นด้วยที่เราจะส่งของไปขายที่จีน แต่จีนมีประชากรเยอะและทันสมัย ทำไมคุณคิดว่าไม่เหมาะสมที่เราจะขยายสินค้าไปที่นั่นล่ะ ชายแก่ข่าวพ่อของเธอทั้งสองฝ่าย ต่างก็เอาความคิดเห็นที่แตกต่างของทั้งคู่มาถกเถียงกันเป็นเวลานาน จนเจ้าแม่ที่ตอนแรกนั่งดูด้วยความเบื่อหน่าย ตอนนี้อารมณ์ของเธอได้เปลี่ยนไป เพราะนานมากแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ เสียงทุบโต๊ะดังขึ้น จนทำให้หุ้นส่วนทั้งสองคนที่กำลังถกเถียงกันอยู่อย่างเมามัน เงียบเสียงลง ก่อนที่เขาทั้งคู่จะหันมายังหัวโต๊ะที่มีร่างของหญิงสาวที่โกรธจนหน้าแดงหน้าดำอยู่ จะเถียงกันอีกนานไหม เสียงเรียบนิ่งเอ่ยถาม ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นยืนค้ำหัวโต๊ะ ถ้าเถียงกันโดยที่ไม่เห็นหัวฉันที่เป็นประธานแบบนี้ เชิญคุณทั้งสองคนหอบหิ้วหุ้นส่วน แล้วออกไปจากบริษัทของฉันซะ เออเออผมผมขอโทษครับ ผมผมก็ต้องขอโทษเหมือนกัน ถ้ายังอยากเป็นหุ้นส่วนและอยู่ในบริษัทกินเงินปันผลต่อไป คุณทั้งสองคนก็ตัดสินใจกันให้เรียบร้อย ฉันให้เวลาสิบนาที ผลสรุปการประชุมครั้งนี้ต้องอยู่บนโต๊ะของฉัน ถ้าเกินสิบนาที เตรียมหอบหิ้วหุ้นส่วนของพวกคุณออกจากบริษัทของฉันไปได้เลย เจ้าแม่พูดจบ เธอก็เดินออกไปจากห้องประชุม พร้อมกับเลขาและหัวหน้าการทิ้งไว้ให้ผู้ถือหุ้นทั้งสองนั่งเหงื่อตกกับคำสั่งที่เปรียบเสมือนสายฟ้าฟาด ผมว่าเราขยายไปประเทศจีนก็ดีเหมือนกันนะครับ ใช่ๆ ผมก็เห็นด้วย ผู้ถือหุ้นทุกคนล้วนแต่แสดงความคิดเห็นของตนเองจนได้ข้อสรุปและนำผลประชุมครั้งนี้ไปส่งให้กับเจ้าแม่ได้ทันเวลาอย่างทันท่วงที น่าเบื่อชะมัด ฉันตื่นนอนมาตั้งแต่เช้าเพื่อมานั่งฟังคนแก่สองคนเถียงกัน เสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามาสิ เอกสารสรุปการประชุมค่ะนายหญิง เลขาสาวผมทองหุ่นสะบึ้ม เดินนวยนาดเข้ามาในห้อง ก่อนที่จะวางเอกสารลงบนโต๊ะ วางไว้แล้วออกไปได้ เจ้าแม่พูด พลางพิงพนักเก้าอี้อย่างคนหมดแรง ที่จะต้องมาเจออะไรกับเรื่องไร้สาระอย่างนี้ เหนื่อยเหรอคะนายหญิง เลขาสาวที่ยืนอยู่เอ่ยถาม พลางมองร่างของเจ้าแม่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยสายตาที่วาบวาม ถ้าเธอบอกว่าเธอชอบผู้เป็นเจ้านายของเธอ มันคงจะไม่ผิดใช่ไหม ถึงอีกฝ่ายจะเป็นผู้หญิงเหมือนกับเธอ แต่ความรู้สึกมันก็ห้ามกันไม่ได้จริงๆ ก็นิดหน่อย เจ้าแม่เมื่อเห็นสายตาของอีกฝ่ายที่มองมาอย่างเธอ ทำให้เธอได้รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ และมันคงจะสนุกไม่น้อย ถ้าเธอจะร่วมลงไปเล่นด้วย งั้นให้แคทช่วยผ่อนคลายให้เอาไหมคะ แคทหรือแคทเธอรีน เอ่ยขึ้น พร้อมกับกัดปากตัวเองเบาๆ เพื่อเป็นการยั่ว ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะสำเร็จเมื่อผู้เป็นนายกำลังยกยิ้มมาให้เธอ เอาสิ กำลังอยากผ่อนคลายอยู่พอดี แคทเธอรีนไม่รอช้า เมื่อได้รับคำอนุญาต เธอเดินอ้อมโต๊ะทำงานอย่างนวยนาด กระโปรงที่สั้นจู พร้อมผ่าข้าง ทำให้เห็นโคนขาขาวๆ ที่ชายหลายคนใฝ่ปอง เธอเดินอ้อมไปทางด้านหลังของเก้าอี้ ก่อนที่เธอจะลงมือนวดไหล่ให้กับผู้เป็นนาย เป็นยังไงบ้างคะนายหญิง หลังจากลงมือนวดได้ไม่นาน เธอก็เอ่ยถามหญิงสาวที่นั่งหลับตาพริ้มอยู่ เธอมองไปหน้าขาวใสอย่างหลงไหล ไหนจะรอยสักตามเนื้อตามตัวอีก ยิ่งเห็นใจของเธอมันก็ยิ่งสั่นไหว อยากจะลูบไล้มันสักนิด แต่มือของเธอก็ไวกว่าความคิดเสมอ เมื่อตอนนี้มือของเธอนั้นกำลังลูบรอยสักที่อยู่บนฝ่ามือของเจ้าแม่ไปแล้ว แต่เมื่อเจ้าแม่ลืมตาขึ้น เธอก็รีบดึงมือกลับพร้อมกับเอ่ยคำขอโทษ แคทขอโทษค่ะ เธอเอ่ยออกมาอย่างหวาดกลัว ชอบเหรอ ค่ะ ชอบรอยสักพวกนี้เหรอ เจ้าแม่ถามย้ำอีกครั้ง ค่ะ เจ้าแม่ลุกขึ้น ถอดเสื้อตัวนอกออกจนเผยให้เห็นรอยสักที่อยู่ด้านใน ตอนนี้เจ้าแม่อยู่ในชุดเสื้อกล้ามครึ่งตัว เผยให้เห็นหน้าท้องที่มีซิกแพคตามแบบฉบับของผู้หญิงแกร่ง เธอสวมใส่กางเกงยีนเอวต่ำสีดำ ซึ่งมันดูเซ็กซี่มากต่อสายตาของทุกคน รวมทั้งแคทเธอรีนด้วยในตอนนี้ นาย นายหญิง แคทเธอรีนร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่อร่างของเธอนั้นถูกอีกฝ่ายกระชากเข้าหาตัวอย่างรุนแรง แต่เธอกลับชอบความรุนแรงนี้ ชอบไม่ใช่เหรอ ต่อสิ กำลังได้ที่เลยทีเดียว เจ้าแม่ก้มลงไปกระซิบที่ข้างๆหูของแคทเธอรีน พร้อมกับเป่าลมใส่หูของเธอเบาๆ จนแคทเธอรีนขนลุกซู่ เมื่อได้ยินสิ่งที่เจ้าแม่พูด นิ้วเรียวที่สั่นเทิ้มเล็กน้อย ค่อยๆลูบไล้ไปตามเรียวแขนบาง แคทเธอรีนหายใจออกมาอย่างติดขัด เมื่อได้สัมผัสกับเนื้อตัวของอีกฝ่าย นิ้วเรียวค่อยๆลูบขึ้นไป อย่างต้นแขนที่มีรอยสักรูปต่างๆ เสียงครางออกมาจากลำคอของเจ้าแม่ทำให้แคทเธอรีนได้ใจ ยังคงลูบตามเนื้อตามตัวของเจ้าแม่ต่อไป ก่อนที่นิ้วของเธอจะหยุดอยู่ตรงรอยสักบ่วงเชือกที่คอของเจ้าแม่ เจ็บไหมคะ แคทเธอรีนถามออกมาอย่างเหม่อลอย อืม ปลายนิ้วเรียว รูปเบาๆ ตรงรอยสักรูปบ่วงเชือก เจ็บสิ เจ็บมากด้วย มือเรียวของเจ้าแม่กอบกุมมือของแคทเธอรีนเอาไว้อย่างแผ่วเบา เหรอคะ น้ำเสียงแผ่วเบา พร้อมกับสายตาที่เงยขึ้นไปจดจ้องใบหน้าของอีกฝ่าย ด้วยสายตาที่หลงไหล มันทำให้เจ้าแม่ถึงกับยกยิ้มกริ่มอยู่ในใจ งั้นแคทขอทำให้หายเจ็บได้ไหมคะ ได้สิ สิ้นเสียงอนุญาต แคทเธอรีนก้มใบหน้างามของตัวเองลงไปที่ซอกคอของอีกฝ่าย ก่อนที่เธอจะใช้ริมฝีปากบาง จูบลงรอยสักนั้น และขบเม้มอย่างแผ่วเบา แคทเธอรีนขบเม้มตามรอยสักรูปบ่วงเชือกอย่างแผ่วเบา โดยที่เธอไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้อีกฝ่ายได้ขุ่นเคืองใจ เจ้าแม่ครางในลำคอ พลางแหงนหน้าขึ้น เพื่อให้อีกฝ่ายได้ขบเม้มอย่างถนัด มือเรียวของเจ้าแม่ยกขึ้นมาลูบไล้ตามเรียวแขนกลมของแคทเธอรีน นายหญิง อืม แคทเธอรีนผละริมฝีปากออกจากซอกคอ ก่อนที่เธอจะเอ่ยออกมา ราวกับเสียงกระซิบ เธออยากจะบอกความในใจกับอีกฝ่ายมากเหลือเกิน แต่เธอไม่มีความกล้าพอ ฉันรู้ เจ้าแม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดยังไงกับเธอ ดูจากสายตาที่อีกฝ่ายมองมา แค่นี้เธอก็รู้แล้ว นายหญิง แคทเธอรีนถึงกับสะดุ้ง เมื่อโคนขาที่พ้นขอบกระโปรงที่สั้นจูของเธอ ถูกฝ่ามือของเจ้าแม่ลูบไล้ก่อนที่จะสอดเข้าไปข้างใน สัมผัสที่วาบวามทำให้ร่างของแคทเธอรีนสั่นเทิม ตัวสั่นจังเลยนะ เจ้าแม่กระซิบที่ข้างหูของแคทเธอรีนอย่างแผ่วเบา นายหญิง แคทเธอรีนสะดุ้งเมื่ออีกฝ่ายรุกรานจนถึงจุดสงวน ร่างกายของเธอแทบจะทรงตัวไม่อยู่ แคทเธอรีนกัดปากแน่น พร้อมกับพยักหน้า ร่างของเธอแทบไร้เรี่ยวแรงที่จะยืน จนต้องพิงน้ำหนักตัวของเธอไปกับร่างของเจ้าแม่ แล้วจะให้ฉันทำยังไงต่อดีล่ะ ให้ฉันช่วยให้เสร็จเลยดีไหม ตัวของแคทเธอรีนในตอนแรกเหมือนจะล่องลอยอยู่บนฟ้า แต่ผ่านมาสักพัก ร่างของเธอก็ตกลงกระแทกกับพื้นอย่างรุนแรง เธอหันไปมองก็ต้องเบิกตากว้าง เมื่อเจอเข้ากับชายชุดดำร่างยักษ์ที่ยืนประกบหลังเธออยู่ ก่อนที่เธอจะหันกลับมามองด้านหน้า ที่ตอนนี้ร่างของเจ้าแม่ กำลังยืนเช็ดนิ้วเรียวอยู่ข้างโต๊ะทำงานตรงหน้าเธอนายหญิงเป็นอะไรเหรอเจ้าแม่ทิ้งกระดาษลงในถังขยะก่อนที่จะมองร่างของเลขาสาวที่กำลังถูกกาดประกบตัวอยู่นายหญิงนายหญิงทำแบบนี้กับแคททำแบบนี้ได้ยังไงคะแคทเธอรีนพูดด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่นฉันทำอะไรเหรอเจ้าแม่ตอบหน้าตายก่อนที่จะยกยิ้มมุมปากเมื่อเห็นร่างของแคทเธอรีนนอนหมอบลงกับโต๊ะ ก่อนที่ชายคนดังกล่าวเข้ามาประกบจากทางด้านหลังแล้วกระแทกเข้าอย่างแรงนายหญิงกลัวด้วยเหรอถึงได้ร้องออกมานายหญิงนายหญิงพูดเรื่องอะไรคะแคทเธอรีนนึกหวั่นใจเมื่อเจอเข้ากับสายตาของมัจจุราชของผู้เป็นนายได้ไปเท่าไหร่ล่ะเดือนนี้คำถามของเจ้าแม่ทำให้แคทเธอรีนถึงกับหน้าซีดมือของเธอกำไว้แน่นเพราะความเจ็บปวดจากแรงกระแทกนายหญิงเธอคิดว่าฉันโง่มากใช่ไหมจนไม่รู้ว่าเธอกำลังยักยอกเงินในบริษัทอยู่แคทเธอรีนเบิกตากว้างเธอไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะรู้ว่าเธอยักยอกเงินในบริษัทเธออุตส่าห์ทำมันอย่างแนบเนียนที่สุดและเงียบที่สุดนายหญิงเอ่อแคทแคทน้ำเสียงที่รนรานของแคทเธอรีนทำให้เจ้าแม่ถึงกับยิ้มออกมาอย่างเย้ยหยันคงจะหาข้อแก้ตัวอยู่ละสินะดูจากสายตาที่เริ่มจะดูไม่นิ่งของอีกฝ่ายเธอก็รู้ได้อย่างทันทีใจกล้าดีนี่คงจะเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วใช่ไหมเจ้าแม่เดินเข้ามาใกล้ร่างของแคทเธอรีนก่อนที่จะกระชากผมของเธอขึ้นมาอย่างรุนแรงรู้ว่าเจ็บแล้วยังกล้าทำแคทแคทแคทขอโทษค่ะไม่มีคำว่าให้อภัยสำหรับคนที่หักหลังฉันเสียงกระแทกยังคงดังต่อเนื่องนายหญิงนายหญิงปล่อยแคทไปเถอะนะคะแคทขอโทษแคทเธอรีนเอ่ยด้วยน้ำเสียงวาวอนร่างกายของเธอตอนนี้แทบจะทรงตัวไม่อยู่สงสารแคทเถอะค่ะนายหญิงสงสารเธอเหรอได้สิเจ้าแม่เอ่ยด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมก่อนที่เธอจะส่งสายตาบางอย่างให้กาดที่อยู่ด้านหลังจัดการเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยปลายปากการาคาแพงเซ็นลงบนแผ่นกระดาษใบสุดท้ายก่อนที่เธอจะลุกขึ้นแล้วหยิบเสื้อขึ้นมาใส่แล้วเดินออกไปจากห้องทำงานทิ้งไว้เพียงร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวผมทองกับชายร่างยักษ์ร่างบางเดินเข้ามาในคฤหาสน์หลังโตโออาเธอเดินด้วยท่าทีที่เรียบนิ่งเจ้าแม่เมื่อไหร่หนูจะเลิกเดินถือมีดแบบนี้เข้ามาในบ้านเสียทีดอนนิโคลัสเอ่ยถามลูกสาวเพียงคนเดียวที่ตอนนี้ยืนถือมีดด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ก็จนกว่าแดดทั้งสองจะยอมให้หนูกลับเมืองไทยค่ะหนูพูดแบบนี้มาจะสามปีแล้วนะลูกเจ้าแม่กรอกตามองบนเมื่อได้ยินคำตอบของผู้เป็นพ่อของตัวเองเธอได้รับคำตอบแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกในตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา แดด แดดจะเอายังไงกับหนูกันแน่คะเนี่ย เจ้าแม่ยกแขนขึ้นมากอดอก มือก็ยังคงถือมีดเอาไว้ พลางมองผู้เป็นพ่อด้วยสายตาที่เรียบนิ่ง เมื่อเจอสายตาเรียบนิ่งของลูกสาว ดอนนิโคลัสก็ถึงกับติดอ่าง เขาไม่ชินกับสายตานิ่งๆแบบนี้ของลูกสาวของเขาเลย ว่าไงคะแดด ตกลง แดดจะเอายังไง หนูทำตามที่แดดต้องการทุกอย่างแล้ว บริหารบริษัทจนตอนนี้ขึ้นติดท็อปสองของโลกแล้ว ส่วนศัตรูของแดดตอนนี้ก็ไปชงชาให้กับยมพบาลหมดแล้ว แก๊งของเราก็กำลังไปได้ดี จนตอนนี้แก๊งอื่นไม่กล้ากำเริบ แล้วแดดยังจะต้องการอะไรอีกคะ เออ คือ พี่นิก พี่นิกก็บอกลูกไปสิคะว่า พี่กำลังทดสอบลูกและคนรักของลูกอยู่ น้ำเสียงที่หวานหยดดังขึ้นมาทางด้านหลัง ก่อนที่ร่างของผู้เป็นภรรยาจะเดินมาหยุดยืนอยู่ข้างๆสามี ตอนนี้ที่กำลังยืนเหงื่อตกอยู่ ทดสอบ ทดสอบอะไรกันเหรอคะ ใช่จ้า แดดกับจัสตินกำลังทดสอบลูกกับคนรักของลูกว่าจะมีความอดทนได้มากแค่ไหน หากว่าทั้งคู่จะต้องอยู่ห่างไกลกัน แล้วอีกอย่างจะได้พิสูจน์ด้วยว่าอีกฝ่ายมั่นคงต่อลูกหรือเปล่า มาดามเทียนาร่ายยาว เธอเพิ่งรู้จุดประสงค์ของสามีกับเพื่อนรักของสามีที่พ่วงด้วยตำแหน่งพี่เขยของเธอเมื่อไม่นานมานี้เอง ในตอนแรกเธอก็ไม่เห็นด้วยที่ทั้งคู่ทำแบบนี้ แต่เมื่อสามีอธิบายให้ฟังเหตุผล ซึ่งเธอกลับมาคิดดูแล้วว่า เธอก็อยากรู้เหมือนกันว่าความรักของคนทั้งคู่จะมั่นคงต่อกันได้มากขนาดไหน แล้วตกลงผลมันเป็นยังไงคะ เจ้าแม่หันมาถามผู้เป็นพ่อที่ตอนนี้ส่งยิ้มแห้งๆมาให้กับเธอ เธอถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างโปร่งๆกับท่าทีของพ่อตัวเอง ในตอนนี้ถ้ากาดหรือแม่บ้านเข้ามาเห็นก็คงจะหมดคราบมาเฟียผู้ยิ่งใหญ่ภายในพริบตา พี่นิก พี่นิกก็บอกลูกไปสิคะ จะมัวอ้ำอึ้งอยู่ทำไม คุณหมอของลูกเขาก็เหมือนกับลูกนี่ละ เขายังไม่มีใคร หรือว่าผู้หญิงคนไหน กาดที่อยู่ที่เมืองไทย คอยรายงานกับแดดตลอดเวลาว่า คุณหมอเอาแต่ทำงาน ทำงานเสร็จก็กลับบ้าน หรือไม่ก็ที่คอนโดส่วนตัวของเขา เรื่องเที่ยวกลางคืนน้อยครั้งมาก ถ้าหากไม่ถูกเพื่อนของเขาลากหรือบังคับไปจริงๆ ลากเหรอคะ บังคับอย่างนั้นเหรอคะ ดอนนิโคลัสและมาดามเทียนาถึงกับขนลุกวาบเมื่อได้ยินเจ้าแม่ทวนคำที่พ่อบอก แถมทั้งสองสัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตอันรุนแรงของลูกสาวที่กำลังแผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งคฤหาสน์หลังนี้ มือที่ถือมีดอยู่สั่นระริก ในตาที่แข็งกร้าวทำให้ผู้เป็นพ่อถึงกับยืนสั่นแล้วในตอนนี้ แดดทดสอบเสร็จหรือยังคะ เพราะถ้ายังไม่เสร็จ ปลาปิรันย่าที่หนูเลี้ยงเอาไว้ คงจะหิวโซอีกไม่นาน เออ แด แดดว่าแดดเสร็จแล้วดีกว่าเนาะ ไปเถอะคุณ ผมหิวข้าวแล้ว ดอนนิโคลัสรีบจูงเมียรักออกไปจากตรงนั้นทันที เมื่อได้ยินสิ่งที่ลูกสาวสุดที่รักพูด เจ้าแม่ยืนมองร่างผู้เป็นพ่อที่ตอนนี้กำลังกึ่งวิ่งกึ่งเดิน ลากผู้เป็นแม่ไปยังห้องรับประทานอาหาร ก่อนที่เธอจะยกยิ้มมุมปาก เมื่อวิธีขู่ของเธอมันได้ผลในครั้งนี้ จบตอนที่ สี่สิบสอง จุดจบของคนหักหลังในนิยายเสียงเรื่อง แค้นร้ายยัยโรคจิต อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ